มาดูข่าวกีฬากันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับบริษัทไทยลีกจำกัดนะฮะซึ่งเป็นผู้จัดการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพในประเทศไทยทุกรายการเนี่ย ได้ทำการประกบคู่การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกฤดูกาล 2564/2565 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยทีมนครราชสีมามาด้า FC หรือสวัสดิ์แคทจะประเดิมสนามพบกับทีมน้องใหม่อย่างทีมหนองบัวพิชยะ FC ครับ ความเคลื่อนไหวของการจัดการแข่งขันศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกโดยทางด้านบริษัทไทยลีกจำกัดนะฮะซึ่งเป็นผู้จัดการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพในประเทศไทยทุกรายการได้มีการประกาศการประกบคู่การแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพรายการโตโยต้าไทยลีกหรือไทยลีก1นะฮะ30 แมตช์ด้วยกันเป็นประจำฤดูกาล 2564/2565 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตามที่บริษัทไทยลีกจำกัดได้ประกาศเรื่องการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ 3 กันยายนนี้ครับ
ค่ะก็เป็นการเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับการแข่งขันไทยลีกก็ขอแจ้งการประกบคู่การแข่งขันทั้ง 30 แมตช์ของฤดูกาลนี้ เริ่มจากในเกมแรกของฤดูกาลจะทำการแข่งขันระหว่างวันที่ 3-5 กันยายน 2564 โดยผลการประกบคู่ในเกมแรกของฤดูกาลนะคะก็คือทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรองแชมป์จากเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาประเดิมสนามพบกับทีมสุพรรณบุรี FC ทีมนครราชสีมามาสด้า FC ที่จบอันดับที่ 9 เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาจะลงสนามพบกับทีมน้องใหม่อย่างทีมหนองบัวพิชยะ FC ทีมการท่าเรือ FC ค่ะจะลงสนามนะคะพบกับทีมโปลิศเทโร FC ค่ะ
ส่วนทีมราชบุรีมิตรผล FC จะพบกับทีมน้องใหม่อย่างทีมขอนแก่นยูไนเต็ด ทีมเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาในฤดูกาลนี้จะประเดิมสนามพบกับทีมแกร่งอย่างทีม True Bangkok United ทีม BT ประจวบ FC จะพบกับทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ด ทีมชลบุรี FC จะประเดิมสนามพบกับทีมแชมป์เก่าอย่างทีม BG ปทุมยูไนเต็ดและคู่สุดท้ายทีมสมุทรปราการซิตี้จะพบกับทีมสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับ
ส่วนการแข่งขันฟุตบอล M150 Championship และมังกรฟ้าลีกฤดูกาล 2564/2565 ค่ะก็จะมีการแจ้งโปรแกรมและการประกบคู่การแข่งขันต่อไปโดยการประกาศครั้งนี้นะคะก็เป็นการแจ้งการประกบคู่การแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพรายการโตโยต้าไทยลีกหรือว่าไทยลีก 1 ค่ะที่ได้มีการประกบคู่สำหรับฤดูกาล 2564/2565 ตามความเหมาะสมแต่ก็ยังไม่ใช่โปรแกรมการแข่งขันที่แจ้งวันและเวลาสำหรับการแข่งขันอย่างเป็นทางการนะคะเนื่องด้วยเหตุผลตามมาตรการควบคุมในแต่ละพื้นที่ของศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าสบคค่ะที่ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้ในอนาคตนะคะ